เปิดบ้าน ชาย ชาตโยดม เปลี่ยนไปมากแต่งหน้าไว้ผมยาว เปลี่ยนไปแล้วแต่งหน้าไว้ผมยาวสวยไม่แคร์ใคร ภาพล่าสุด ชาย ชาตโยดม ลูกสองแล้วไง ไม่เคยรู้ทำแฟนๆอึ้งทั้งประเทศ เปิดภาพดาราดังเปลี่ยนลุคแต่งหญิง งานนี้ต้องบอกเลยว่าจำแทบไม่ได้ว่าเป็นใคร หากไม่บอกก็คงไม่รู้แน่นอน เรียกได้ว่าหลายคนคงต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงดัง ชาย ชาตโยดม หิรัญยัติฐิติ มีพี่น้องทั้งหมด 4 คน และมีน้องชาย 1 คนที่เป็นนักแสดงด้วยกัน คือมิกบรมวุฒิ หิรัญยัติฐิติ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่น้องดังไม่แพ้กันเลย ปัจจุบัน ชาย ชาตโยดม สุนิสาเจต มีลูกชายด้วยกัน 2 คน คือน้องทริสเทน ตริน หิรัญยัติฐิติ และน้องไทเลอร์ ทวิโรธ หิรัญยัติฐิติ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณพ่อและคุณแม่นั้นหลงรักลูกชายทั้งสองคนแบบหัวปักหัวปำกันเลยทีเดียว เพราะกำลังน่ารักแบบสุดๆ ล่าสุดจำแทบไม่ได้ เมื่อทางด้าน ชาย ชาตโยดม ต้องแต่งหญิง มีละครเรื่องใหม่เรียกได้ว่าเป็นบทที่ท้าทายมากๆ ในละครเรื่องมาตาลดา ซึ่งต้องรับบทเป็นสาวประเภท2 งานนี้เลยต้องแต่งหน้าทำผมจัดเต็ม เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนถึงกับอึ้ง จำแทบไม่ได้กันเลยทีเดียว เพราะถ้าหากไม่บอกว่าเป็น ชาย ชาตโยดม ก็คงจะไม่มีใครรู้อย่างแน่นอน วิกกี้สุนิสาและ ชาย ชาตโยดม พาชมรีโนเวทบ้าน เลือกของคุมงานเอง เป๊ะเนียบทุกจุด แบบไม่ง้ออินทีเรีย แม้จะแต่งงานไปนานหลายปี แต่ความหวานไม่เคยลดลงเลยสำหรับคู่รักอย่าง ชาย ชาตโยดม และวิกกี้สุนิสา ที่ตอนนี้ก็มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มมาถึง 2 คน คือน้องทริสเทน และน้องไทเลอร์ ล่าสุด หลังรีโนเวทบ้านเสร็จก็ได้เปิดประตูให้พิธีกรรายการ เคหสถานบานปลายเข้าไปชม พร้อมกับเผยทริคเด็ดทำยังไงไม่ให้งบบานปลาย เดิมบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ ชาย ชาตโยดม ซื้อเอาไว้แล้ว หลังจากแต่งงานกับสาววิกกี้เลยขอรีโนเวทใหม่ เดิมจากบ้านซึ่งก่อนหน้านี้เป็นบริเวณที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน วิกกี้ก็เลยรีโนเวทเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมประกอบด้วยโฮมออฟฟิศพร้อม beauty glam room ของตัวเอง และ man cave ของชาย มีห้องดนตรีกับห้องฟิตเนส ซึ่งตั้งงบไว้ 800,000 กว่าบาท แต่บานปลายไปล้านนิดๆ นอกจากนี้ก็ยังเผยว่าก่อนจะเข้าวงการวิกกี้อยากเป็น interior หรือนักตกแต่งภายใน และเป็นคนชอบดูไอเดียแต่งบ้านใน Pinterest อยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยกลายเป็นคนเลือกของและคุมงานเองทั้งหมด โดยมาดูหน้างานเกือบทุกวัน ในส่วนของชั้นล่างก็รีโนเวทใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องน้ำและห้องนั่งเล่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าได้ตรงตามที่ต้องการเกือบ 100% เพราะวิกกี้เช็คทุกรายละเอียด แม้กระทั่งมือจับบานพับ นอกจากนี้ก็ยังได้ให้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากรีโนเวทบ้าน แต่ไม่อยากให้งบบานปลายว่า เริ่มจากตั้งงบต่ำๆเอาไว้ก่อนเลย ส่วนของที่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องแพงทุกชิ้นคละๆกันไป จะได้ช่วยประหยัดเยอะกว่านั่นเอง